อ่าความสุขของเพิ่นพี่น้องเอ้ยได้ขี่รถถีบเลาะอืมตั้งเฮาเห็นก็ดีใจเนาะ <laughs> ปลื้มใจแทนเพิ่นมีรถถีบไว้ขี่อืม <laughs> โดย โดย อ๋อ โอ้ซ้อนสองคนบ่ได้
อ้อ
ขี่ผู้เดียว กราบสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดี เอฟ ซี ทุกๆท่านเด้อบ่ว่าจะอยู่ทางในและก็ต่างประเทศสาวลำพรก็ขอกราบสบายดีมื้อนี้ก็มาพบพ้อกับสาวลำพรอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมื้อนี้สาวลำพรเองก็เดินทางมาหาทางครอบครัวของน้องแพรวเนาะมื้อนี้ก็สิมาโอ้ลมทางน้องแพรวเป็นการส่วนตัวพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเพราะว่าอ่าหลังจากที่เพิ่นกลับมาแต่บ้านทางสาวลำพรเองก็ยังบ่ได้มีโอกาสที่จะโอ้ลมกับน้องสาวเพิ่นเนาะ มื้อนี้ก็สิเข้าไปหาทางน้องสาวเพิ่นเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยจั่งใดก็ฝากติดตามรับชมรับฟังแหน่เด้อโอเค พี่น้องเอ้ยตอนนี้ทางสาวลำพรเองก็มาฮอดเรือนซานของเพิ่นแล้วเนาะตอนนี้เราก็สิเข้าไปหาเพิ่นก่อนโอ้ยมาฮอดกับทางน้องแพรวแล้วก็แม่เพิ่นอยู่เรือนพอดีเลยเนาะ
ป้า
สบายดีเด้อสบายดีน้องแพรวสบายดีทางไอ้แก้วเด้อ
ทุญาลูกทุญาลูก
อ่ะทุจาก่อนลูกทุจาก่อนโดยน้องติ๋มเฮ็ดหยังอันนี้ฮะ
อืม ต้นไม้
เออสิปอกต้มบ่เอ่ยหรือจั่งใด
เลยต้นไม้
อืมต้มเอา
เลย
บ่มักแกงบ่หรือว่าแกงเรื่อยแล้ว
บ่มียานาง
เออ <laughs> บ่มียานาง เออแม่นแหละเนาะคันแกงต้องใส่ยานางใส่เครื่องอิหยังหลายอย่างเนาะหน่อไม้หาอยู่ไสเอ่ย
ก็เอื้อยนี่แหละ
โอ้หน่อไม้ใกล้นี่
อยู่ในที่บ้าน
อืมหน่อไม้ไผ่เพิ่นปลูกไว้เนาะพี่น้อง
แต่เขาก็ปลูกไว้
อืมโดยต้องซอยก่อนบ่คันผานบ่
<laughs>
อ๋อโดยน้องแพรวช่วยแม่แล้วล่ะบ่หึน้องแพรวจะช่วยแม่แล้วละโอ้โดยจักหน่อยไปนั่งหลิ้นนำเอื้อยแหน่เด้อไปนั่งหลิ้นนำเอื้อยแหน่เด้อโดย <laughs> สิขอยืมตัวน้องแพรวหน่อยหนึ่งเด้อไอ้แก้ว
เป็นยัง
<laughs> โดย เอาลมกับน้องเพิ่นก่อน
แล้ว
อืม เออคันเราต้มแล้วเราเจิ้มๆแบบนี้คือสิแกงนี่มันสิจืดไวเนาะ
เออ
อืม ต้มจ้ำแจ่ว เป็นได้เอื้อยเนาะนานผัก คือเห็นขุดคุ้มแล้วบ่
ใช่จ้ะ แล้ว
อืม
มาคอสเมื่อคืนนี้
เบิ่งนานผักเพิ่นพี่น้องเอ้ย อืม เพิ่นก็เริ่มสิมาปลูกผักใหม่แล้วเนาะ โอ้ มีตัวออกนำแน่แล้วได้นี่ เออ ผักบ้งเนาะ ผักบ้งนี่ออกไวเนาะเอ้ยเนาะ อันขี้ฝุ่นเฮาเอามาหั่นน่ะเอ้ย
ให้มันขึ้นหน่อยหนึ่งก่อน
จูดก่อน
เดี๋ยวจะจีบใส่
โดยจูดแล้วก็จึงค่อยใส่ น้องแพรว น้องแพรว กินข้าวละ กินข้าวละ อ๋อ กินแล้ว หึ เพิ่นว่ากินแล้วบ่เอื้อยหรือจั่งใด
กินแล้ว
โอ้ กินแล้วโอ้
เรากินแล้ว
โดย
ก็อยากกิน
ไปนั่งหลิ้นนำเอื้อยแหน่ได้บ่
เออ
ไปนั่งหลิ้นนี่ได้บ่ เอ้ย บ่ไป เออ โอ้ย มื้อนี้เพิ่นบ่ว่างเนาะมื้อนี้เนาะ <laughs> นั่งอยู่นี่ก็ได้ซะเนาะ นั่งอยู่นี่ก็ได้เนาะ นั่งอยู่นี่เนาะ อืม เมื่อวานน้องแพรวได้หยังแหน่เมื่อวานนี่ไปตลาดนะ
ไม่เชื่อดิ
ได้บ่นี่ อันนี้ได้บ่ หืม <laughs>
ยา ไอ้เจ้าน้อยยัง
อืม
เจ้าน้อยจะไม่ใช้ยาในพาถึกนะ
หืม อิหยัง
พาถึก
โอ้ เบิ่งหาน้องติ๋ม
เออ เออบ่ให้บ่ให้
บ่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 ใส่บ่ใส่ลูกบ่ใส่บ่ใส่
บ่ใส่แม่บ่ใส่
อ๋อ อันนี้บ่พันมือน้องนะ โอ้ โดย อืม เพิ่นก็สอนให้ฟังพี่น้องเอ้ย อ่า น้องเฮ็ดอันผ้าพันมือเจ้าของแม่นบ่
โดยติน่ะ
อืม ทางน้องติ๋มเพิ่น เจ็บแฮงบ่ลูก โดยจักหน่อยก็เซาเด้อ โดยจักหน่อยก็เซา โอ้ย น้องติ๋มได้ชุดใหม่เด้อนี่เนาะเมื่อวานนี่เนาะ <laughs> อาบน้ำนี่เด้อมื้อนี้เด้อ <laughs>
เฮ้ย
โดย ยังบ่ทันได้อาบน้ำให้บ่
ยัง
<laughs> อืม
แม่ก็
น้องแพรว โดย น้องแพรว เมื่อบ้านแม่เฒ่านะม่วนบ่ ม่วนบ่ อืม คิดฮอดบ่ คิดฮอดทางพี่บ่ คิดฮอดบ่ หึ คิดฮอดบ่
กินฮอดบ่อนนอนกินฮอดเฮือนบ่
อืม คิดฮอดเรือนบ่ คิดฮอดบ่นี่ อืม โอ้ น้องแพรวไห้บ่ ไห้อยากมาพี่บ่ อยู่พุ่นหาบ่ม่วนบ่หรือว่าจั่งใด หึ อยู่พุ่นม่วนบ่ ม่วนบ่ บ่ม่วน
บ่ม่วนคือว่าเสียงหัว
บ่ม่วน <laughs> โอ้ อยู่พี่เด้อยู่พี่ม่วนกว่าบ่อยู่นี่ อืม ดีใจบ่ได้ห้องใหม่ส่วนตัวผู้เดียวดีใจบ่ ดีใจบ่ อ๋อ ดีใจได้ห้องใหม่ ก็คืออยู่พุ่นหาบ่ม่วน น้องแพรวบ่ได้ไห้บ่ ไห้บ่เมื่อพุ่นนะ หรือบ่ได้ไห้ ไห้บ่เมื่อพุ่นนะ ไห้คิดฮอดพี่บ่
เออเมื่อ
อืม อืม โดย อืม เพิ่นก็คิดฮอดบ่อนอยู่บ่อนเซาเพิ่นแหละเนาะ เพราะว่าเคยอยู่เนาะเอื้อยแก้ว
แม่น เลย
อืม
เพิ่นเมื่อเพิ่นเพิ่นก็เล่ามาได้ เล่าว่าเพิ่นว่า ยากแต่นำน้ำเพิ่นว่าอยู่พุ่นค่ะ
อืม
อยู่พี่หั้นใคแต่น้ำหั้นมันมีไดอยู่อยู่บ้าน
โอ
ใช้ไดอยู่พี่หั้นเมื่อยเพิ่นว่าเมื่อยโยกน้ำเพิ่นว่าลำบากเพิ่นว่าแม่นื
้ เมื่อยหยุ่มน้ำ อ ม
ลำบากโยกน้ำ
ลำบาก <laughs> เพิ่นก็เล่าให้ฟังเนาะ
แม่นเพิ่นเว้าใส่น้ำบ่าวเพิ่นดอก
โอ้
อยู่พุ่นเพิ่นมาเปิดไดได้อาบ
โดย คืออยู่พุ่นหั้นซุเจ้าเมืออยู่เรือนบ่หรือว่าไปไร่ไปนา
อยู่นา
โอ้ อยู่นา
แม่น
คืออยู่นานี่ก็สะดวกสบายแล้วบ่อยู่พุ่นน่ะ
ก็ก็บ่ได้สะดวกแหละแต่ว่าน้ำในก็แบบเราขุดน้ำสร้างกินหั้นนะ
โอ้
เพิ่นได้มีน้ำก๊อกน้ำก๊อกนะ มีน้ำข้นนี่แล้ว
อื ม บัดคืออยู่เรือนเด้อซั้นเอื้อยแก้ว
อยู่เรือนน่ะใช้น้ำประปากับใช้น้ำได สมมุติไฟฟ้าดับก็เราใช้น้ำประปาก็ได้หั้นนะ
อืม โดย
อยู่บ้าน
อืม มันก็สะดวกสบายแล้วเนาะ
แม่น
เห็นเขาเจ้าบอกว่าเป็นจุดสุมจุดสุม
อืม
อืม จุดสุมบ่อนที่เอื้อยอยู่หั้น อยู่บ้านหยังเอื้อย
บ้านบางแบน
บางแบด
แต่ว่าเขาเปลี่ยนชื่อว่าชุมโนนมีไช
อืม โอ้ คือเป็นจุดสุมโนนวิไส
แม่น
คันใส่ชื่อก็คือบ้านบางแบดเนาะ
แม่น
อืม โดย ขึ้นกับเมืองหยังหั้นเอื้อย
เมืองอัสสะพร
ขึ้นกับอาจสะพร โอ
แม่น้ แขวงสะหวันนะเขต
โดยคันเมือซอด อ่า ฟากนั้นนี่คือวีระแม่นบ่
แม่นแต่ว่าเอื้อยก็ยังบ่เคยไปจักเทื่อขึ้นไปพุ่น
อื ม ต้องไปอีกไกลเติบเนาะ
<laughs>
โดยจึงฮอดวีระ
เอื้อยก็ยังบ่ได้เคยเห็นเลยละ
หรือว่าหมู่บ้านเอื้อยหั้นครึ่งทางใกล้สิฮอดแล้วบ่จัก ไปฮอดบ้านเอื้อยนะ
มันก็เวลาก็ขึ้นไปพุ่นอีก
อืม โดยแม่นขึ้นไปเทิงพู้นอีกวีระนะ
แม่น
โดย มันสิมีทางสองเส้นเนาะ เอื้อยเนาะ
เส้นเดียวนะ
บ่ บ่ไปทางนี้ก็ได้หวาคันสอดไปวิลา
เออมันไปมันไปทางนี้ก็ได้นี่
โดยไปทางนี้ก็ได้ โดยแล้วก็เมือทางบ้านเอื้อยทางเลขที่สิบก็ได้
แม่น เมือทางละสิบก็ได้
อืม แม่นแม่นแม่น
เป็นสองทาง สองเส้นทาง
โดย สองเส้นทางได้
อืม ทางนี้เขาว่าว่ามัน มันสิไกลเมือทางนี้ คันเมือทางบ้านเอื้อยมันก็บ่ไกลปานใด
ทางบ้านเอื้อยหั้นเป็นทางลัดเมือบ่
แม่น
อ๋อ โดย แต่ก็สิยากบ่อนที่ว่าทางยางบ่ฮอด
แม่น
แม่นบ่
แม่น แต่ว่าบ่ฮอดก็คือว่ารถเส้นทางเขาก็แล่นไปแล่นมาก็พอได้ไปได้หั้นนะ
อืมโดย โอ้โดย
ช่วงนี้หั้น มันยังบ่มีขี้ตอกขี้ตมหลายปานใด
แม่นแม่นแม่น คือช่วงนี้มันก็ไปได้
แม่น
คันฝนตกหนักแรงแรงนี่คือสิยากอยู่
คัน คันฝนตกหนักก็แบบ บางบ่อนก็มันก็บ่มีขัวเดะ ขัวเขาเฮ็ดยังบ่แล้วหั้นเดะ
โดย
บางเทื่อมันน้ำหลายก็เราก็ไปบ่ได้หั้นนะ
อืม
คันฝนตกหั้น มันขัวหยังเกาะอยู่หั้น ขัวห้วยพะนอมบ่ห้วยหยังหั้นมัน
ห้วยพะนอม
แม่น ขัวมันยังบ่แล้ว
โดย เคยได้ยินอยู่ขัวห้วยพะนอม
แต่ว่าเมือบ้านเอื้อยพู้นน่ะมันแล้วมาแล้วขัว
โอ
แต่ว่าเขาเฮ็ด้ขัวก่อน
โดย
เขาจะบุกเบิกทาง ทางนี้ว่าเขาบุกเบิกทางแล้วเขาม้างขัวแบบขัวแต่กี้มันเป็นขัวไม้เดะ
อืม โอ้ เดี๋ยวนี้เดะเป็นขัวเหล็กแล้วบ่หรือว่าจั่งใด
เดี๋ยวนี้มันเป็นขัวเหล็กแล้ว
อืม โดย
ใกล้บ้านหยัง บ้านนิคมน่ะ เขาเฮ็ดยังบ่แล้วขัว
โอ
มีแต่บ่อนเดียวนั่นแหละเขาเฮ็ดบ่แล้ว
้ คันจุเราเมือมื้อนั้นเนาะ คันว่าไปฮอดเนาะ สิไปคาอยู่ขัวบ่จัก บ่
มัน มันมีทางไปอยู่เดะ
โอ
มีทางลงห้วยหั้น้เดะ
ต้องโค้งลงไปทางข้างเบื้องลุ่ม
แม่น
อืม โดย โดย
มันแบบมันโค้งลงไปมันขัวมือไปนี่นะ
โดย
มันลงหั้น
อืม บ่เคยไปก็สิลองไปเบิ่งว่ะ <laughs> สองเอื้อยน้องพากันขับรถไป
<chuckles> จนเห็นคลิปหั้นแหละ
ไคแต่ว่าเห็นมาก่อน อืม เห็นในคลิปนะ
เออ
ไคแต่ว่ามีผู้มาถ่ายก่อน
บ่บ่อย มาก่อน
โดย คันมาแบบเงียบเงียบก็คือสิบ่เห็นไผ
แม่น
อืมคือสิไปฮอดบ้านเลยแหละ
แบบมา แบบเอื้อยมาแบบบ่มีไผอยู่นี่ก็คือว่านั่นแหละ ย้านน้องไปฮอดบ้านเอื้อยเลย
แม่น ไปฮอดแท้แหล้ว
ไปฮอดก็คือว่านั่นแหละช่วง
จุเราก็เดินทางก็บ่ได้สายเดะ เดินทางไปเช้าเติบใด
แม่น
อืม
สงสัยสิเดินทางไปก็เอื้อยมาฮอดพี้แล้ว
แม่น
เก้าโมงเช้า
แม่น โอ้ แสดงว่าเดินทางนี่จักชั่วโมงมานี่
เอื้อยเดินทางมาแต่เจ็ดโมงเช้า
เจ็ดโมงเช้าฮอดเก้าโมงเช้า
แม่น
โอ้ สองชั่วโมงก็บ่ไกลปานใดเนาะ
แม่น
อืม
บ่ไกลแต่ว่ามันทางมีแต่ยาก
โดย ทางยาก
เมือบ้านเอื้อยซื่อซื่อน่ะ ค่าขนมพรนี่มัน
อ้ายเพิ่นว่าประมาณแปดสิบกิโลบ่
แม่น
โอ้
ทางอั่น ค่าขนมพรไปฮอดบ้าน บ้านตาด
โดย
มันก็สำบายทาง
โดย
ก็มันสิยากคานาแขมาใส่บ้านเอื้อย
อื ม โดย
ประมาณสามสี่หลัก
โดยเอื้อย อืม โดยเอื้อย อั่น ขออนุญาตเด้อ คืออยู่บ้านเอื้อยนี่เป็นชนเผ่าหมดเลยบ่
ชนเผ่าลาวเทิงหมดเลย
โอ
แต่ว่า
้
เขาก็เว้าชนเผ่าลาวก็ได้
เว้าลาวได้บ่
ได้
อืม คืออาหารการกินนี่เดะ กินแบบเดียวกับบ้านเราบ่
ก็บ่ได้แบบแหละ บางเทื่อก็คือเอื้อยเมือนี่ บางเทื่อก็ได้กินอาหาร บางเทื่อก็บ่ได้กิน ก็กินแบบต้มเอาแบบนี้แหละนี่
อ๋อ
จ้ำแจ่วปลาเละเปะปะแล้วก็ลงไปเฮ็ด
เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานต่อ
เฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน แม่น
อืม คือแบบรสชาติอาหารบ่ แบบว่าวิธีแบบ
ยามเฮ็ดเวียกนี่มีแต่หน่อไม้นี่แหละเลี้ยง บ่ได้มีดอกอาหารการกิน
อ๋อ ก็คือบ่ค่อยได้แกงบ่ มีแต่ต้มเอา
บางเทื่อก็แบบไร่นาตะกร้ามันเบาบางไปแล้วก็แบบสมมุติหั้นตั้งใจแกงแล้วบัดนี้
อื
แกงกินแล้ว
ม
แบบมันหอมไปแล้วหั้นนะ แบบคือมันไร่นานี่ยังกว้างอยู่หั้น คือว่าบุกเบิกอะ แบบจ้ำแต่แจ่วอย่างเดียวนะกับแจ่วปลาแดก
โอ
เท่านั้น
้
อืม
อืม
ตำแจ่วไว้ครึ่งถ้วยแล้วก็ขึ้นมาแล้วก็จ้ำไผจ้ำมันแล้วก็ไปเฮ็ดต่อ
โดย
บุกต่อ บ่ายโมงขึ้นไปกินข้าว
อืม อืมโดย
อือฮึ
บ่ายโมงกินข้าว
อืม กินข้าวอิ่มแล้วก็ลงไปเฮ็ดต่อ
อืม โดย
ตะเว็นตกโป้งปุ้งปุ้งแล้วเตรียมเมือแล้ว
หกโมง โดย
เตรียมเข้าบ้าน
ปุ้งปุ้งก็คือหกโมงเนาะ
แม่น
อืม นากับบ้านก็ไกลกันเติบบ่
มันก็บ่ได้ไกลแล้ว ส่ำแต่หนูย่างมาใส่บ้านโนนสว่าง
โอ้ ก็ย่างเอาเนาะส่ำนี้เนาะ
ย่างเมือ แม่น
อืม โดย
ย่างเอา แต่ว่ามัน มันเป็นป่าเป็นดงเด้
โอ้ จึงพอแหล้วทางน้องสาวเพิ่นบ่เคยอยู่
อืม
เพิ่นก็เลยว่าบ่ม่วน
อือฮึ
<chuckles>
แต่ว่ามีอยู่หมู่หั้น หมู่เพิ่นก็มันแบบ มันหนีกันหลายปีแล้วเขาก็บ่อยาก ส่ำว่าบ่อยากลืมหั้นนะ
เออ แม่นแม่นแม่น
แต่ว่ารุ่นเดียวกันหั้นแหละ
อื
แต่ลูกเอื้อยลูกน้องหั้นนะ
ม
แบบลูกอ้ายเราหั้นนะ แต่ว่าเกิดพร้อมเดือนเดียวกันหั้นนะ
อืม
แต่ว่าหนีว่าเพิ่นมันหลายปีแล้วเพิ่นก็บ่ค่อยสนใจหั้นนะ
อืมโดย แม่นแม่นแม่น
ก็เลยมีแต่น้องลูกเอื้อยเราหั้น ผู้ชายแล้วก็เขาก็บ่สู้สนใจนำเราเนาะ
โอ้
ผู้ชาย
อยู่พู้นอาชีพเขาเจ้าอยู่พู้นหาเฮ็ดหยังเอื้อย
เฮ็ดหยังเฮ็ดนาเฮ็ดสวนมัน
สวนมัน
แม่น
สวนมันสำปะหลังนี่บ่
แม่น
อืม
ยามแบบยามไร่ยามนาไปซี้บ่หาก็อย่าคนอยู่บ้านมีแต่อยู่ไร่อยู่นา
นาเฮ็ดสวนมัน โอ้ อะ โดย ถามแล้วก็ถามต่อเลยแหล้วบัดนี้ <chuckles> เรือนชานอยู่พู้นก็หลังใหญ่บ่
<chuckles>
แบบอั่นเรือนชานแบบใด
ก็บ่ได้ใหญ่แหละเก่าเซา
เป็นเรือนชาน อั่น เป็นเรือนไม้บ่หรือว่าเรือนดิน
แม่นเรือนไม้บ่มีเรือนดิน
โอ
มีแต่เรือ้นไม้เรือนแต่กี้หั้นแหล้ว
เรือนแต่กี้ก็คือเรือนไม้เนาะ
แม่น แม่น
คือว่าแหละบางเทื่อเพิ่นบ่มักเฮ็ดเรือนก็มีทางน่ะ
ก็มักคือกันแบบมันเงินแบบบ่ บ่มีเงินนี่นะ
หรือว่า อั่น เครื่องของอิหยังแบบ อ่า ถ้าเป็นเรือนดินเนาะ มันสิยากบ่อนว่าเครื่องของแบบเป็นเหล็กบ่เป็นดินบ่
แม่น แม่น
แบบ
แม่น
เป็นดินทราย เป็นดินแร่แบบซี้ ส่งยากบ่
แม่น มันสิใกล้ความเจริญนั่นเด้
โอ
มันสิเอายากหั้น้นะ
โดย ก็คือสิราคาแพงเนาะเอื้อยเนาะ
แม่น
อืม เพิ่นก็เลยเฮ็ดเป็นเรือนไม้แทน
อืม
อืม ย้านว่าคือผู้มีผู้รวยผู้มีเงินมีคำหั้นนะ
ผู้มี ผู้มีผู้รวยก็มีคือกัน ก็เรือนดินเรือนดอนเดี๋ยวนี้กำลังเขาเริ่มเฮ็ดหั้นนะ
โอ้ โอ้ เดี๋ยวนี้ก็กำลังเริ่มเฮ็ด
แม่น
อืม โดย
กำลังเริ่มเฮ็ด
ย้านว่าผู้เพิ่นมีแพงเท่าใดเพิ่นก็ซื้อเดะ
แม่น
อืม คือเอื้อยเมือหั้นก็ได้ซื้อได้แลกอยู่บ่ ซื้อของอยู่ของกินอิหยังแบบเป็นตะลุงตลาดอิหยังมีอยู่บ่
อื้อ ก็ซื้อหั้นแหละปิ้งไก่ บางเทื่อก็ไข่นั่น พาหลานกิน
โอ
ลูกเอื้อยหั้นเด้
้
แบบเขาบ่บ่เคยกินเนาะ
โดย
แบบเราบ่
แม่นแม่น
เคยกินไข่กินปลากระป๋อง
เอาเอาจั่งซี้ซะ อยู่พี้กับอยู่พู้นนี่ คิดว่าบ่อนใดแบบมันห่างไกลความเจริญแบบสุดสุดนะ อยู่พี้บ่หรืออยู่พู้น
ก็เว้าเรื่องหากินนี่เนาะ ก็อยู่พู้นแหล้วมันง่าย
โดย อืม เว้าเรื่องหากินน่ะอยู่พู้นง่าย
แม่นมันง่ายแบบ
เขาเจ้าหาขายนำบ่
เขาบ่ได้ขายใด แบบเป็นเห็ดเป็นฮอนเห็ดปวกเห็ดปวก
เอ้าคือได้หลายเดะซั้น
ได้หลายก็คือว่า เอ้า พอได้กินน่ะก็พอ
อ
สมมุติว่า คือสมมุติว่าเออ
ื ม
คือเจ้านี่เนาะ
โดย
เอามาให้เราเด้อเด้อ เราสิซื้อเอา ก็หาไปให้ขายให้
โอ้บ่มีตลาดบ่หรือว่าจั่งใด
แบบนั้นน่ะ ก็มีแบบเขาบ่ได้มักขายของแบบเป็นเห็ดเป็นฮอนน่ะ เขาขายแบบปิ้งเกาะปิ้งไก่หั้นน่ะ
อ๋อ
บ้านอื่นพู้นมาขายหั้นน่ะ แบบนั้นหั้นน่ะ
โดยโดย
เออ
คันสิเว้าแล้วก็คนบ้านเราเองหั้น
แบบเขาบ่เคยแล้วเขาละอายหั้นนะ
เขาเจ้า อ๋อ
เขาละอายความขายความหยังหั้นนะ
ละอายความขาย
แม่น
คันมีก็เอาพอได้กิน หาพอได้กิน
แม่น แม่น
แบบเขาเจ้าก็เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กันอยู่บ่ แบบว่าได้หลายแล้ว อั่น โดย <chuckles>
คันไผเห็ดปวกเห็ดหยังน่ะเขาซื้อเป็นโลน่ะ โลหนึ่งแปดสิบพัน
โอ้ ย้านว่าได้หลายได้หยังแล้วแบ่งกันกินบ่ได้ขายจั่งซี้
แบบเฮ็ดแล้วเขาบ่ซื้อแล้วเขาก็บ่ขายหั้นนะ
อืม โดยโดยมันบ่มีผู้ซื้อเนาะ
แบบนั้น แม่น แบบเห็ดระโงกบ่ เห็ด
หามาหลาย
ปวกบ่
ผัดอั่น บ่มีบ่อนขายก็ส่ำบ่ว่าแหล้วเนาะเอื้อยเนาะ
แม่น แม่น
อืม
ก็ไผก็หากินเอง ขายให้ไผ
อืม แม่นแม่นแม่นเจ้าเว้าถูก
ไผก็รู้จักถิ่นไผถิ่นมันแหละ แบบคน
คือสิหลายเนาะ ของอยู่ของกินเนาะ
แม่นหลาย เป็นหน่อไม้กะเชาะ หน่อไม้กะแซนก็มี
เออเป็นเห็ดเป็นหอนนี่ก็หลายบ่
หน่อไม้ไร่ มีหลาย
อืม โดยโดย
บางเทื่อทางแต่ข้อยผัดเป็นเห็ดเป็นฮอน เห็ดปวกเห็ดหยังเนี่ยมันออกแล้ว เห็นชะลูชะไลเขาละเอาน่ะ
อ๋อ
แบบเขาบ่ได้หาการกลางค่ำกลางคืนใด แบบเขาบ่ได้ขุดคือทางนี้ใด
โดยทางนี้เอาจนแท้เอาว่า
ทางนี้น่ะเขาขุด แม่น
เอาจน อั่น ปลวกก็บ่ยัง
แม่น
อืม
ทางแต่ข้อยนี่บ่
เออ
แบบเน่าดำดีน่ะเขาก็ปะ เขาก็บ่เอา
โอ้ แต่สะออนอีหลีเนาะ
อือฮึ
อยากให้สาวลำพรเมือพ้อเด้พี่น้องเอ้ย
อือฮึ
<chuckles> สิพาเอื้อยแก้วขุดเบิ่ง <chuckles> โดย
เรา เราไปเห็นนั่น โอ้ เขาเอาเห็ดทางนี้จั่งพ้อมันจั่งดับว่ะ แบบเขาขุดเนาะ
อืมแม่นแม่นแม่น ขุดขุด
เขาขุดเขาคั่ว
ขุดแล้วก็ก้านกลางคืนอีก
แม่น
อืม
ทางซุข้อยนี่บ่
เออ
สมมุติตื่นเช้ามาแล้วก็ไปหาไผไปหามันเห็น
โดย โดย
สมมุติไปเจอบ่อนมันออกอะ เจ้าก็ได้
โอ้
แบบบ่อนเราเคยเอา เราไปหามื้ออื่นเช้าคือมันออกหั้นเนาะ ก็ไปพ้อโลดแหละ
อืม อืม โดย
คือเอื้อยเมือนี่มันยังบ่ทันออก
โดย
เห็ดน่ะ
มาลมกับน้องสาวข้อยก่อน น้องแพรว โดย น้องแพรวเมือบ้านนะ รู้บ่ว่าพ่อแม่ผิดกัน น้องแพรวเห็นบ่ เออ น้องแพรวเห็นบ่ อืม มื้อที่น้องแพรวเมือน่ะ น้องแพรวเมือพู้นน่ะ น้องแพรวไห้บ่ ไห้บ่ เออ เจ้าอยากเมืออยู่บ่ มื้อที่เมือน่ะ บ่ได้อยากเมือ อืม หากแม่เอาเมือนำ หากแม่เจ้าเอาเมือนำบ่ เออ อืม อืม โดย โดย อืม บัดนี้มาแล้วม่วนบ่อยู่พี้ ม่วนบ่ มีความสุขบ่อยู่นี่ เออ อยู่ห้องน้องแพรวนอนกับไผ อยู่ห้อง นอนกับไผ นอนกับไผผู้เดียวบ่ โอ้ นอนสองคน โอ้ นอนสองคนกับน้องชาย อ๋อ อืม โดย อืม โดย ดีใจอยู่บ่มานี่ ดีใจอยู่บ่ได้กลับมานี่ มาแต่พู้นน่ะ มาพี้น่ะ ดีใจอยู่บ่ อ๋อ ดีใจอยู่เนาะ อืม อ๋อ โดย อืม โดย อืม โดย อืม อืม โดย อ๋อ อิหยัง คืออิหยังน้องแพรว หึ โอ้ ในไสต้นหยังหั้น อืม โดย เพิ่นก็อยากให้เบิ่งพี่น้องเอ้ย อ๋อ น้องแพรวปลูกบ่ โอ้ น้องแพรวเป็นคนปลูก อืม โดย น้องแพรวปลูกไว้หลายหลายเด้อ
อืม
โดย ประมาณส่ำนี้ ประมาณส่ำนี้ ประมาณห้าปี น้องแพรวก็สิได้ปิดมากิน
อืม
โดยประมาณนี้ อืม โดย อืม ต้นลำไย โดย เอาบ่ น้องแพรวเอาบ่ เอื้อยลำพรสิซื้อมาฝาก เอาบ่ เจ้ามักต้นหยัง ต้นหยัง ต้นหมากม่วง ต้นไม้นี่เอาบ่ เอาบ่
อืม
โอ้ อยากได้บ่ อืม อยากได้มาปลูกนี้ อยากได้มาปลูกอยู่ดินนี้ โอ้ เพิ่นก็รู้ช่างอยากปลูก พี่น้องเอ้ย โดย มื้อหน้าเด้อ โดยคันน้องแพรวอยากได้ต้นไม้มาปลูกแหละ มื้อหน้าจึงเอาเด้อ โดย อืม ทางน้องสาวเพิ่นก็อยากได้ต้นไม้ ต้นหมากม่วงเนาะ ต้นหมากไม้กินหมากเนาะ ต้นส่ำนี้บ่ ส่ำเพียงนี้บ่ โอ้ อ่าๆ ส่ำเพียงใด อ่า ลองเฮ็ดเบิ่ง ส่ำเพียงใด ส่ำเพียงนี้บ่ อ๋อ เอาต้นส่ำนี้ อืม โดยโดย เอาต้นไม้กินหมากเนาะ อืม เอาสูงๆพู้นอยู่เทิงพู้ โอ้ย <laughs> โดย โอ้ย ยอมแล้วสูงๆพู้ขึ้นกินยากอยู่พู้นน่ะ เอาต้นต่ำต่ำ มันมีอยู่ต้นต่ำต่ำ อ่า น้องแพรวปลูกส่ำนี้ ส่ำนี้ สามปี โดย ได้กินเด้อ อืม ได้กิน อืม ปลูกสามปี โดย โดย เอาส่ำนี้ แม่สิให้ปลูกอยู่บ่แหละ แม่ให้ปลูกอยู่บ่ ให้ปลูก อ๋อ แม่เพิ่นก็ให้ปลูกเนาะ อืม โดย เจ้ารดน้ำมันเด้อ โดย เจ้ารดน้ำเด้อนี่เด้อ โตที่มันใหญ่ขึ้นมาแล้วนี่รดน้ำเด้อ เอาน้ำมารดเด้อ น้ำมารด โดย โดย อืม อืม โดย อ้อ โอ้ แต่กี้ต้นน้อยน้อย บัดนี้ต้นบักใหญ่หนึ่ง <laughs> โอ้ โดย <laughs> อืม โดย อืม โดย น้องแพรวมาบ้านน้องแพรวได้ขี่อยู่บ่รถถีบนี่ ขี่อยู่บ่รถถีบนี่ ฮะ ได้ขี่อยู่บ่รถถีบนี่อะ โอ้ ตีนมันหมักแปร เออ รถถีบเพิ่นตีนหมักแปรเพิ่นต้องได้สูบตลอดพี่น้องเอ้ย มีบ่แนวสูบนะ มีบ่ มีแหละ อ๋อ <laughs> โดยโดย <laughs> โดย เออ เอาขี่ให้เบิ่งแหน่ ขี่ได้บ่ ขี่ให้เบิ่งแหน่ โดย อ่ะขึ้นขี่ขึ้นขี่ น้องแพรวนี่คือสิเก่งแล้วน้องแพรวนี่ อ่า ขี่เบิ่ง ขี่ไปทางนี้ก็ได้ลูก อ่ะทางนี้ก็ได้ อืม ไปทางนี้ก็ได้ มันเป็นเดินเฮาสบายบ่ออกนอกทาง เออ อ่า ความสุขของเพิ่นพี่น้องเอ้ย ได้ขี่รถถีบเลาะ อืม ตั้งเฮาเห็นก็ดีใจเนาะ <laughs> ปลื้มใจแทนเพิ่น มีรถถีบไว้ขี่ อืม <laughs> โดย โดย อ๋อ โอ้ ซ้อนสองคนบ่ได้ ขี่ผู้เดียว อืม ขี่ผู้เดียวโดย ขี่ผู้เดียวเด้อ โอ้ ซ้อนสามผู้ โอ้ ซ้อนสามคนก็แม่นหั้นแหล้ว อืม โดย โซ่รถเพิ่นมันมักตกพี่น้องเอ้ย อืม โดย บัดนี้บ่ซ้อนหลายคนเด้อ เอาสองคนก็พอเด้อบัดนี้เด้อ โดย หลายคนโพดแหละตีนมันแปร อ่า มันต้องได้สูบตลอด สูบแบบนี้ตลอด อืม โดย อืม แม่นแหละ โดย <laughs> เออ โดย ไปเข้าในเรือนบัดนี้ ไปไปจอดไว้บัดนี้ไป อายุไปจอดไว้โดย โดย โดย อ้า มันเป็นหยังนี่นะ นั่นซ้อนหลายคนเด้ อืม เพิ่นก็รู้ว่ารถเพิ่นมีปัญหา เอส สาม เพิ่นว่าซ้อนสามเนาะ <laughs> โดยโอเคน้องแพรว โดย เอื้อยลำพรสิกลับปะก่อนเด้อ โดยสบายดีเด้อ โดย บ๊ายบาย โอเค พี่น้องเอ๋ยสำหรับคลิปนี้สาวลำพรก็สิขอจบคลิปเพียงส่ำนี้เด้อ จั่งใดก็ฝากพ่อแม่พี่น้อง ติดตามรับชมแล้วก็รับฟังเพื่อเป็นกำลังใจให้เราได้เฮ็ดคลิปต่อๆไป สำหรับคลิปนี้ก็ลาแล้ว ขอบใจสบายดี